สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นล้างตีนให้หมาเนาะจ้าแต่ว่าพิมพ์เกิดมาพิมพ์ก็บ่เคยเห็นเนาะจ้าเพิ่นบอกพิมพ์ล้างพิมพ์บ่ล้างเนาะจ้าประเทศไทยมาเบิ่งจ้า
พี่น้อง ล้างตีนให้หมาประเทศไทยเกิดมาพิมพ์ก็บ่เคยเห็น
Come on. Oh, don't be afraid, Lea.
เลี้ยง คักกว่าลูก อีก
It's about vatten bara.
เพิ่นมาฝากไว้จ้ะพี่น้อง
Vänta, sluta.
โอ้
Så.
แล้วก็สิเช็ด
Not like
พ่อใหญ่บอกว่าเธอคือบ่ล้างให้มันโอ้ถ้าฉันล้างฉันสิใส่อันถุงมือพู้นแหล้วล้างแหมเกิดมาก็บ่เคยเฮ็ดให้คักปานนี้หมา เลี้ยงคักกว่าลูกอีกพี่น้องจ้า อันนี้เขาเจ้าเอามาฝากเลี้ยงทาวาสลีนในตีนพร้อม ป๊าด <laughs> คักแน่อีหลีจ้ะ
Inte le så mycket.
จั่งใดพิมพ์ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพิมพ์ก็บ่
Så.
เคยสิได้เลี้ยงหมาขนาดนี้จ้ะอย่างเก่งกะ
Så.
เอาข้าวลงไปให้กิน ถ้าอยู่บ้านเฮาจ้ะแต่อยู่นี่บ่เคยเอาหมามาเลี้ยงนี่พอดีเพิ่นบ่อยู่เพิ่นเอามาฝากเลี้ยง พ่อใหญ่แล้วเฮ็ดเอาพิมพ์เฮ็ดบ่เป็นเลยจ้ะ ถ้าเฮ็ดก็สิใส่ถุงมือพู้นแหล้วถ้าเพิ่นบังคับให้เฮ็ด <laughs> เสร็จแล้ว
หลังจากที่พ่อใหญ่เพิ่นเอาเพื่อนบ้านเอาหมามาฝากเลี้ยงเนาะจ้ะพิมพ์ก็เพิ่งได้ถามเพิ่นอีกเนาะจ้ะว่าคือได้ล้างตกลงพ่อใหญ่บอกว่าที่ล้างนี่ก็คือ พาเขาไปย่างมันมีหิมะเพราะว่าแล้วเขาเอาเกลือเอาทรายเอาหินเนาะจ้ะมาโรยนำถนนมันเฮ็ดให้ ตีนหมามันเค็มจ้ะพี่น้องมันสิเปื่อยเนาะจ้ะถ้าว่ามันโดนเกลือโดนอิหยังแล้วทีนี้เจ้าของบ้านเขาก็เลย เจ้าของหมาที่เขาไปเที่ยว ฟินแลนด์เนาะจ้ะเขาก็เลย บอกว่าให้ล้างตีนให้หมา <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยล้างให้เนาะจ้ะพิมพ์เว้าพิมพ์ก็จั่งสิหัวเราะ แนวเฮาบ่เคยพิมพ์บ่เคยเห็นเกิดมายังบ่เคยเห็นผู้ใด <laughs> ล้างตีนให้หมาจ้ะพี่น้องผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะบ่ถูกใจไผบางคนเขาเลี้ยงหมาเขาก็ฮักอีหลีเนาะจ้ะแต่ว่าถามว่าพิมพ์ฮักบ่แต่ก่อนนี่พิมพ์ก็บ่ฮักเนาะจ้ะหมาแต่มาอยู่เมืองนอกรู้สึกว่า มันเหงาๆเศร้าๆเนาะจ้ะถ้าบ่ได้เฮ็ด YouTube นี่ก็คือสิเป็นซึมเศร้าอยู่จ้ะพี่น้องก็ยังดีว่ามีเพื่อนใน YouTube เนาะจ้ะมาเบิ่งมาเป็นเพื่อนกันจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า